Enantiomeric excess นะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องรู้เนี่ยก็คือต้องรู้จักกับคำศัพท์เหล่านี้ก่อนเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาทีละตัวนะครับคำแรกครับคำว่า optical rotation นะครับ optical rotation เนี่ยสัญลักษณ์นะครับคือ alpha เนาะแล้วหน่วยก็จะเป็นมุมนะครับ สัญลักษณ์คือ alpha หน่วยเป็นมุมนะครับ ซึ่งค่าที่ได้ alpha ตรงนี้มาเนี่ยมันก็คือมุมที่เราวัดได้จากการวิเคราะห์การบิดระนาบแสงนะครับ แต่ว่าค่าตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ถูก correct ด้วย conc ด้วย path length ด้วย lambda ด้วยอุณหภูมินะครับ เพราะฉะนั้นค่าตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนไปได้ตามความเข้มข้นตาม path length แล้วก็ตามความยาวคลื่นแล้วก็อุณหภูมินะครับ มันยังขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์ 4 อันนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคำว่า specific rotation เนี่ยมันก็คือค่า optical rotation นั่นแหละ แต่ว่ามันถูก correct ด้วย conc ด้วย path length ด้วย อุณหภูมิแล้วก็ด้วย ความยาวคลื่นแสงแล้วนะครับ ก็คือเราจะไม่สนใจตรงนี้ละ เพราะเราปรับสภาวะให้มันคงที่ให้มันมีความ specific มากขึ้นละนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะถูก พูดไว้ใน USP ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปหาอ่านได้เนาะ คราวนี้ประเด็นที่ 3 นะครับ สิ่งที่ต้องรู้ต่อมาก็คือในสารบางตัวครับที่มันมีความไม่ purity นะครับ มันอาจจะมีR อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็S อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ R อยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเอาไปวิเคราะห์หาค่า optical rotation แล้วเนี่ยนะครับ สัดส่วนของ S นะครับกับสัดส่วนของ R บางส่วนเนาะมันก็จะเสมือนว่ามันอยู่ในรูป racemic mixture นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าในส่วนนี้นะครับที่ผมกากบาทไว้อยู่เนี่ยมันก็คือบิดระนาบแสงเป็นศูนย์นะครับ สิ่งที่เราได้จากการวัดเครื่อง polarimetry มาเนี่ยก็คือแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือ สัดส่วนของ R ที่มันเกินมาเท่านั้นนะครับ เราอาจจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นค่า enantiomeric excess ก็ได้ excess แปลว่าเกินใช่ไหมก็คือเป็นค่าที่มันเกินมานะครับ ประเด็นถัดมาที่เราต้องรู้ก็คือในการหาความ purity เนาะก็คือเราสามารถหาได้ 2 อย่างนะครับ หาได้จากค่าของ optical rotation หรือว่าหาได้จากค่าของ specific rotation ก็ได้ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมขอพูดในการหาโดยใช้optical rotation แล้วกันนะครับเขาบอกว่า เปอร์เซ็นต์ optical purity เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเปอร์เซ็นต์ enantiomeric excess เสมอนะครับ เพราะความ purity ก็คือมันเป็นการเทียบใช่ไหมฮะ เทียบว่าเออเรามีสารตรงนั้นอะมากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ enantiomeric excess เนี่ยเราก็จะหาจากง่ายๆเลย เอาความเข้มข้นของ สารที่มากกว่า ลบกับความเข้มข้นของสารที่น้อยกว่า แล้วก็ส่วนด้วยความเข้มข้นทั้งหมดบวกกันแล้วคูณ100เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่มัน excess มาละว่ามัน excess ไปเท่าไหร่ เช่นอย่างในกรณีนี้นะครับ สมมุติว่าเราไม่ได้มี absolute อยู่นะ ก็คือสมมุติว่า R เนี่ยมันมากกว่า S อยู่นะครับ R มากกว่า S อยู่เท่าไหร่ แล้วก็เทียบกับทั้งหมดคูณ100ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีR enantiomer เนี่ย70 เปอร์ S enantiomer เนี่ย30 เปอร์นะครับ เราจะหาเปอร์เซ็นต์ EE ได้ยังไงก็คือเปอร์เซ็นต์ enantiomeric excess นะครับ เราก็จะหาจากเอาตัวมากนะครับ ลบตัวน้อยเนาะ ก็คือ 70 ลบ 30 นะครับ แล้วก็หารด้วยทั้งหมดก็คือ 100 เนาะ แล้วก็คูณ 100 ก็จะได้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มัน excess มานะครับ ก็คือ 40%เน้นย้ำนะครับ 40%ตรงนี้มันคือสัดส่วนของตัวมากที่มันเกินมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวมากที่มันอยู่ในสารของเราเนี่ยมันคือ R ใช่ไหม R มันมากกว่าเนาะ มัน 40%ตรงเนี้ยความหมายก็คือ R เนี่ยมันเกินมา 40% นะครับ ที่เหลือนะครับอีก 30 ของ R กับ S 30%เนี่ยมันก็จะถูกวิเคราะห์แล้วก็เป็นรูป racemic ใช่ไหมก็จะไม่ได้ผลการวิเคราะห์ออกมา มันเป็น optically inactive นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ มันจะมีสูตรที่อยู่ในห้องเรียนอยู่เนาะเราเพื่อนๆอาจจะงงกันนะครับ ก็คือจะพิสูจน์ให้ดูเนาะจากสูตรที่เราบอกว่าโอเคเปอร์เซ็นต์ enantiomeric excess เนี่ยมันได้จากเอาตัวมากลบตัวน้อยแล้วก็หารด้วยตัวมากบวกตัวน้อยแล้วคูณ100ใช่ไหมทีเนี้ยผมขอสมมุตินะครับ สมมุติให้ R เนี่ยมันบิดไปทางขวา อันนี้จะสมมุติ R บิดไปทางซ้ายก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ว่าผมสมมุติให้ R เนี่ยบิดไปทางขวานะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลนี้มาเนี่ย เราต้องรู้ทันทีว่าฟอร์มคู่ตรงข้ามมันก็คือ S นะครับ ต้องบิดไปทางซ้าย โน้ตไปก่อนนะครับ S ต้องบิดไปทางซ้ายเนาะ ทีนี้มาดูต่อประโยคเดิมเลยนะครับ R บิดไปทางขวาแล้วก็ S บิดไปทางซ้ายเนาะ R บิดไปทางขวาเนี่ยแสดงว่าค่าที่มันได้มันต้องเป็นเครื่องหมายบวกถูกไหมS บิดไปทางซ้ายแสดงว่าค่าที่มันได้จาก optical rotation ก็ต้องเป็นเครื่องหมายลบถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับ สมมุติถ้าเกิดผมให้ค่า R เนี่ยสมมติผมให้ว่าR enantiomer เนี่ยมันมีค่าการบิดระนาบเป็น alpha R นะครับ เราจะรู้ทันทีว่า S นะครับมันก็จะมีค่าการบิดระนาบเป็นลบของ alpha R นะครับ เพราะมันแค่ตรงข้ามกันเฉยๆเนาะประโยคนี้เอาให้เคลียร์นะฮะเพราะว่ามันจะส่งผลในการพิสูจน์บรรทัดต่อไปต่อนะครับ โอเค คราวนี้คิดภาพตามต่อนะครับ อันเนี้ยมันก็คือเป็นค่า optical rotation ที่เรา observe ได้นะครับ สิ่งที่เรา observe มาเนี่ย เอ้ยโทษดิสิ่งที่เรา observe ได้เนี่ย มันก็เป็นยาที่แบบมีการผสมระหว่าง R enan กับ S enan ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เรา observe ได้เนี่ยก็คือเป็นความเข้มข้นนะครับของ R คูณกับค่าการบิดระนาบ แล้วก็บวกกับความเข้มข้นของ S นะครับ แล้วก็คูณกับค่าการบิดระนาบของมัน แต่อย่าลืมครับ alpha S เนี่ยมันตรงข้ามกับ R ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นค่าที่มันได้เนี่ยมันก็จะเป็นลบ alpha R นะครับ พอเสร็จจากตรงนี้นะครับ เราทำการแยกตัวร่วมออกมาเนาะ ก็คือ alpha R เนี่ยดึงออกมานะครับ ก็จะได้อยู่ที่บรรทัดนี้ ผมติดไว้ให้เป็นสมการที่1เนาะ คราวนี้คิดภาพตามต่อนะครับ ถ้าเกิด เราจะวัด pure ของ R อย่างเดียวเนี่ย แสดงว่า S ของเราไม่มีเลย ก็คือมีแต่ R เท่านั้นเลยนะครับ ความเข้มข้นของ S ของเราเนี่ยก็จะเป็น0ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ค่าที่เราได้จาก pure เนาะ มันก็คือ alpha R นะครับ คูณกับความเข้มข้น R ลบความเข้มข้น S แต่ S ของเราเป็น0ไปละ เพราะมันเป็น pure ไง pure ก็คือไม่มี S ละนะครับ pure ของ R ก็คือไม่มี S ละ เราก็จะได้ตามนี้เนาะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็น0ใช่ไหม เราก็ได้ว่า ค่า optical rotation ของ pure เนี่ยก็เท่ากับ alpha R แล้วก็คูณกับของ R เท่านั้นนะครับ จาก 2 สมการนี้นะครับ เราจะเอามา merge กันกับเปอร์เซ็นต์ enantiomeric excess นะครับ ก็คือเราจะทำการแทนเข้าไปในสมการข้างบนตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูดีนะ จากเปอร์เซ็นต์ EE เนี่ยมันเท่ากับ R ลบ S ส่วนด้วย R บวก S คูณ100ใช่ไหมครับ ฉะนั้นนะครับจาก R ลบ S ที่เราติดไว้เป็นสมการที่1เนี่ยนะครับ เราทำการย้าย alpha R เนี่ยไปด้านล่าง เราก็จะได้เป็น alpha ที่ observe ได้ส่วนด้วย alpha R ใช่ไหมครับ ก็จะได้ตามนี้มาเนาะตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างเนาะ มันไม่มี S อยู่เลยนะครับ แสดงว่ามันก็จะเป็น R บวก0ใช่ไหมอ่ะ R เราให้เป็นสัดส่วนเป็น 1 ก็ได้นะครับ R บวก0นะครับ ก็คือจะกลายเป็น 1 นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ว่า เปอร์เซ็นต์ EE เนี่ย มันก็จะมีค่าแค่เท่ากับ ค่า optical rotation ที่สังเกตได้ ส่วนด้วยค่า optical rotation ของตัว R แล้วก็คูณ100นะครับ แต่ตัว R เนี่ยคือเรากำหนดให้ตอนแรกว่ามันคือ pure ไง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเปอร์เซ็นต์ enantiomeric excess นะครับ มันก็จะเท่ากับ alpha ที่ observe ได้ส่วนด้วย alpha ของ pure แล้วคูณ100เท่านั้นนะครับ อันเนี้ยจริงๆ เพื่อนๆให้เพื่อนๆจำไปเลยครับ เพราะว่ามันใช้ได้กับทุกข้อเลยนะครับ ถ้าเราจะคิดภาพง่ายๆก็ได้ว่าโอเคเปอร์เซ็นต์ enantiomeric excess เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราสังเกตได้นะครับ ส่วนด้วยสิ่งที่มัน pure ๆนะครับ แล้วคูณ100เนาะ อันนี้จำให้ได้นะครับ โอเค <coughs> อ่ะทีนี้มาดูต่อนะครับ อันนี้คือโจทย์ที่อยู่ในห้องเรียนเนาะ โจทย์เขาบอกว่าสารผสมของเราเนี่ยมันมีค่า optical rotation ที่ observe ได้เนี่ยเป็นบวก 8.52 นะครับ แล้วก็จากข้อมูลใน BP นะครับเขาบอกว่า S enan เนี่ยมันมีค่าการบิดระนาบ optical rotation นะครับลบ 15 จากประโยคตรงกลางนะครับ เพื่อนๆต้องรู้ว่า R enan เนี่ยมันจะเป็นบวก 15 ทันทีนะครับ พอเรารู้แล้วว่า R enan เป็นบวก 15 แล้วสิ่งที่ observe ได้มันคือบวก 8.52 ฉะนั้นนะครับสิ่งที่มัน excess มาเนี่ยเพื่อนๆน่าจะ เดาได้เนาะว่ามันก็น่าจะเป็น R enantiomer ถูกไหมฮะ เพราะว่ามันเป็นบวกไง มันเป็นบวกเหมือนกัน สิ่งที่มันเกินมาก็น่าจะเป็น R นะครับ โอเค พักไปแค่นี้ก่อน นี่ก็โจทย์ถามว่าความเข้มข้นของ R เท่าไหร่ แล้วก็ S เท่าไหร่เนาะ สัดส่วนมันเป็นเท่าไหร่บ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ จากสูตรที่ผมบอกไปครับ เราจะหาเปอร์เซ็นต์ EE ได้เนี่ย เราก็จะหาจากค่า optical rotation ที่เราสังเกตได้ หารด้วยค่า optical rotation ที่มันเป็น pure ๆเนาะซึ่งค่าตรงนี้เนี่ยเราจะได้จากสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะโจทย์จะให้เป็นข้อมูลมานะครับ แล้วก็จะใส่เข้าไปนะครับ เป็นความบริสุทธิ์อะเทียบกับ reference อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคูณ100เนาะทีนี้ดูต่อนะครับ <coughs> ค่า optical rotation ที่เราสังเกตได้นะครับ มันคือบวก 8.52 ใช่ไหม ซึ่งก็จะถูกใส่เข้าไปนะครับ ส่วนค่า optical rotation ของ pure เนี่ย มันก็ต้องเป็นสิ่งที่มันเกินมาออกมาเหมือนกัน ก็คือเป็นของ R เพราะฉะนั้นจากที่โจทย์บอกว่าเป็น S enant เนี่ยที่เป็นลบ15เนี่ย เราจะไม่ใช้ครับ เราจะใช้เป็นบวก 15 แทนนะครับ เนาะ ก็เข้าไปแทนไปปุ๊บคูณ100ก็จะได้ออกมา เนาะ จริงๆอ่ะผมจะบอกว่าตรงเนี้ยบวก 15 เนี่ย เพื่อนๆจะใช้เป็นลบ 15 ก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องถูก correct ให้เป็นบวกอยู่ดีนะครับ ก็จะได้ตามนี้มาเนาะ ทีนี้ค่าตรงนี้ที่เราได้เนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะครับ อย่างที่บอกว่า enantiomeric excess นะครับ มันคือค่าที่ excess นะครับ เพราะฉะนั้น 56.8%เนี่ย มันคือสัดส่วนของ R ที่เกินมาเนาะ เพราะฉะนั้น R ที่มันเกินมาจากในตำรับเราเนี่ย ในตำรับที่เราวิเคราะห์เนี่ย มันเกินมา 56.8%นะครับ ทีนี้คิดภาพตามต่อครับ นี่ฮะในข้อ3เนาะที่ผมบอกไปนะครับ ในสาร 1 ตัวมันก็จะมีส่วนผสมระหว่าง S แล้วก็ R ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าสัดส่วนของ R บางส่วนนะครับ มันจะไปทบกับสัดส่วนของ S ทั้งหมดพอดีนะครับ แล้วก็ค่าที่ได้มาเนี่ยก็คือค่า excess ของตัว R เนาะตรงนี้นะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ เรารู้แล้วว่า R เนี่ยมันเกินมา 56.8%นะครับ นั่นหมายความว่าส่วนที่เหลือเนาะก็คือ 100ลบ56.8%เนี่ย มันก็คือเป็นส่วนผสมของ R และ S นั่นเองนะครับ เราเลยได้บรรทัดนี้ออกมาครับ ส่วนที่เหลือนะครับ 100ลบ56.8 เนาะได้ 43.2 นะครับ 43.2 เนี่ยมันคือส่วนของ R และ S ผสมกันนะครับ และมันไม่เกิดการบิดระนาบเนาะ มันไม่เกิดอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นค่าที่สังเกตได้ไง ค่าตรงนี้เนี่ยมันก็เลยมี R ครึ่งหนึ่งแล้วก็ S ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็น 26 21.6 กับ 21.6 เนาะ เพราะฉะนั้นค่าทั้งหมดนะครับ เรามี R เกินมาเท่านี้ แล้วก็มี R ที่อยู่ในรูป racemic form เท่านี้นะครับ บวกกันก็จะได้ 78.4 นะครับ แล้วก็ S ก็จะมีอยู่ 21.6 เนาะ เราก็สามารถตอบได้ทันทีเลยว่าข้อนี้นะครับ ก็จะมีสัดส่วนของ R แล้วก็ S เป็น 78 แล้วก็ 21 ตามลำดับเนาะ